ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยประชากรไทยนี่ก็คง มันน้อย น้อยมากอะ ไม่ถึงสิบล้านหรอกมั้ง ก็ดูเหมือนจะว่า ปกครองกันจะง่าย พระองค์ท่านก็เลยนำ นำหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขมาใช้ ทดลองใช้กันในวังมีพรรคแดงพรรคน้ำเงินพรรคอะไรกันว่าไป เล่นกันในวังในเมือง หาเสียงมีรัฐสภามีอะไร เป็นทำเป็นวางแผนเหมือนเหมือนเหมือนออกรบเหมือนโต๊ะทรายนะ คิดง่ายๆนะนะเวลาคิด <coughs> พอมาถึงรัชกาลที่หก พระองค์ท่านก็ดูแล้วคนไทยนี่ ไม่ชอบอ่านหนังสือ ไม่ชอบเรียนด้วย อยู่สุขสบายอุดมสมบูรณ์ ไม่ได้มองไปไกลๆข้างหน้า มองแค่วันนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้ ขอให้กินอิ่มขอให้อยู่สุขสบาย ทรัพยากรทางธรรมชาติก็อุดมสมบูรณ์ด้วย แร่ธาตุป่าไม้เต็มไปหมด จึงได้ปฏิรูปการศึกษา การศึกษาภาคบังคับจบประถมปีที่สี่ มีโรงเรียนแห่งแรกวัดมหันนภาราม มีการปฏิรูปอะไรหลายอย่าง เพื่อรองรับกับ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญและให้เป็นประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแบบประเทศอังกฤษ ก็ได้ทดลองกัน เสร็จแล้วก็ จนมาถึงรัชกาลที่เจ็ด คณะราษฎรรวบยอดเลยนะคณะราษฎรจึงได้ทำการยึดอำนาจกษัตริย์มาเป็นอำนาจของตน ปกครองประเทศเรื่อยมา แล้วก็นักวิชาการที่มาจากอังกฤษจากฝรั่งเศสมั่ง ก็มาช่วยกันวางแผน มีการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรมีนายกอะไรต่างๆทำแบบอังกฤษ คือมาเรียนกัน ก็ผมสรุปง่ายๆกันสั้นคือมาเรียนมาศึกษา ตามแนวทาง ความเป็นอยู่ของคนไทยและการปกครอง มันมันจะ แตกต่างจากฝรั่งโดยสิ้นเชิง ขนบธรรมเนียมประเพณี สายเลือดและวัฒนธรรมต่างๆมันไม่เหมือนกัน มันจึงมีข้อบกพร่อง มีข้อบกพร่องและมีจุดด่างพร้อยมาตลอด มีการปฏิวัติรัฐประหารมาตลอดโดยอำนาจของขุนนาง ที่ยึดอำนาจมาจากรอเจ็ดนี่แหละ มาจนถึงปัจจุบัน และมีฝ่ายที่อยากจะให้มีการปกครองแบบ แบบ สาธารณรัฐ ก็เริ่มก่อตัวขึ้น ตั้งแต่ เวียดนามใต้กรุงไซง่อนแตก เขมร ลาวเป็น จนมาถึงปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า เป็นช่วงเวลาที่คณะทหาร ความมั่นคงที่ต้องวางแผน ปฏิรูปการปกครองเสียใหม่ จึงคิดขึ้นได้ว่า แนวความคิดของ นิสิตนักศึกษา กับ ครูอาจารย์ทั้งหลาย มันเป็นไปในทางที่เป็นปฏิปักษ์ ต่อสถาบันกษัตริย์ จากนั้นก็จะกลับปราบกัน ต่อไปก็เกิดการฆ่ากันนองเลือดระหว่างฝ่ายหนึ่งเป็นอนุรักษ์นิยมนิยมกษัตริย์แบบเขมร อีกฝ่ายหนึ่ง นิยมแบบสาธารณรัฐ แบบฝรั่งเศส จึงได้ ยกคณะไปปรึกษาหารือกับ ประเทศจีน โดยรัฐบาลสมัยนั้นคือ ผู้นำเขาคือเติ้งเสี่ยวผิง ผู้นำจีน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงมีคำสั่ง ไม่ใช่ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า จึงมีคำสั่งล้างความผิดทั้งหมด ให้แก่ผู้ที่หลงผิด ที่หนีเข้าป่าตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก ที่มีชนักติดหลังว่ามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ แล้วก็ หก ตุลา หนึ่งเก้า รายละเอียดผมไม่พูดนะสรุปไป ล้างมลทินไหน และให้พวกนี้ เป็นกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ออกจากป่า ออกจากที่หลบซ่อนมาให้ พวกเหล่านี้ก็มาเล่นการเมือง หลายต่อหลายคนผมไม่ไม่อยากเอ่ยนาม มาเล่นการเมือง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งพรรคการเมืองตั้งแต่สมัย สมัยโน้น สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถอยหลังไปเรื่อยๆไปจนถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอยู่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จะหมดไปแล้ว เพราะเป็นพวก ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยไปแล้ว นะ ทีนี้การเมืองไทยมันเป็นอย่างนี้มาเราไปปรึกษาที่ คณะที่ประเทศ จีนโดยเติ้งเสี่ยวผิงก็มาเยือนประเทศไทยบ่อยครั้ง เป็นห่วง กลัวเกิดการนองเลือด เพราะแนวความคิดมันแตกต่างกัน สาธารณรัฐประชาชนจีนก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้มาเขาสะเทือนใจ ในญาติพี่น้อง พี่น้องประชาชนจีนได้เข่นฆ่ากันเอง เพราะเรื่องการปกครอง จึงไม่อยากให้ประเทศไทยมาฆ่ากันเอง ไม่อยากเห็นพูดง่ายๆไม่อยากเห็นเลือด เลือดคนไทยด้วยกันที่ฆ่ากันเพราะการปกครอง จึงได้ช่วยเหลือ แนะแนวทางและค้ำบัลลังก์ให้พวกเรา จนอยู่เย็นเป็นสุขมาตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อย ยี่สิบ เอาเริ่มมีการเลือกตั้งเลยนะเลือกตั้งปีสองหก ได้เปรมยาวมาเลย รายละเอียดไปดู จนถึง สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยเริ่มเปลี่ยน หมด ร่มเงารอเก้าเริ่มเปลี่ยน หันทางไปทางอเมริกา แต่จีนเขาก็ไม่ว่าอะไร ไปดีอเมริกา ข้างๆอเมริกา สถานการณ์ชายแดนก็เลยเกิดเกิดเนื่องจากไม่ใช่จีนไม่พอใจ ไม่ใช่เนื่องจากทหารหรือคนไทยเนี่ยไม่พอใจ เกิดจากการสร้างสถานการณ์ของ อเมริกากับ กัมพูชา และ มีนักการเมืองไทย นักวิชาการในไทย และมีคนไทย ที่เห็นดีเห็นงามด้วย จะมาเข้ารูป เข้ารอยแบบเดียวกับสมัย เฮงซัมริน จากที่เคย สวามิภักดิ์ กับ ตาลปัตร ไปเป็นศัตรู ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็เลยจะกลายเป็นอย่างนั้น เพื่อไม่ให้เกิดกรณี การนองเลือดต่อไป สมควรที่พวกเราจะต้องดูปฏิทิน ดูปฏิทิน เพื่อ รอให้นายกอนุทินยุบสภา ยุบทำไม จะจับผิดคน การเลือกตั้งครั้งต่อไปต้องเข้มข้น แต่ถ้าเราจะไป ร่วมในการสร้างสถานการณ์กับเขาตามแนวชายแดน การเลือกตั้งจะไม่มี เราต้องนิ่งไว้ นิ่ง นิ่งแล้วก็ดูปฏิทินตามหัวหน้าคณะปฏิทิน อนุทินชาญวีรกุลสวัสดีครับ